ครับสวัสดี FC สุภูสุคนครับวันนี้หลอดมีรายการบั้งไฟที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับงานประเพณีบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลป่าติ้วนะครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรบ้านลุงหลอดเองนะครับรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งสุวรรณหงษ์หนึ่งนะครับบั้งที่สองสุวรรณหงษ์สองนะครับโอ้สุวรรณหงษ์มีสองบั้งเลยนะครับบั้งที่สามเทพสิรินะครับบั้งที่สี่สอพรพิมลห้าสอแท็กเตอร์หกแอดเทวดาเจ็ดไร่วินสิงห์หนองบวบ แปดชอบมาขามหวานเก้านครดงบางยุคใหม่นะครับสิบเพียวโปรดักชั่นสิบเอ็ดนาซาประเทศไทยสิบสองภูตะวันสิบสามน้องข้าวหอมสิบสี่จวดจาดสิบห้าดอดวงดีสิบหกสมจิตมอเตอร์สิบเจ็ดสิงห์เมืองอาจสิบแปดสอบุญโฮมนะครับตุลาการโดยไอ้กะทิลอยฟ้าบวกไอ้ไพ่ดำน้อยเสียงสวรรค์นะครับเครื่องเสียงปัญญายี่สิบนะครับอ่ะ ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับฟรีทุกที่ยืนนะครับอ่ามืออื่นนะครับอย่าลืมนะครับ วันที่ยี่สิบแปดนะครับให้พี่น้องนะครับมาเชียร์บั้งไฟกันหลายๆนะครับ อยู่เทศบาลตำบลป่าติ้วนะครับผมฐานจุดกะเขาค้างโรงเรียนน้อยนะครับโรงเรียนป่าติ้วลมโพธาพินันนุกูลนะครับตรงไปเลยนะครับชนหน้าฐานเลยนะครับประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละนะครับผม บ้านลุงหลอดก็อยู่แถวนั้นแหละนะครับผมนะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันส่วนความชอบส่วนโตนะครับก็มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผมมาความชอบส่วนโตนะครับ บั้งที่หนึ่งนะครับมักสอพอดพิมลนะครับแชมป์สองปีซ้อนแล้วนะครับมาจุดอยู่ปะติวได้แชมป์สองปีซ้อนแล้วนะครับสองปีหรือสามปีซ้อนแล้วนะครับอ่ะ ปีนี้สิรักษาแชมป์ได้อีกหรือไม่โปรดติดตามนะครับลุงหลอดก็เป็นความชอบส่วนโตนะครับทางสูงนะครับอ่ะบั้งต่อมาสอแท็กเตอร์นะครับผมอ่ะไฟล่าสุดก็แพ้แต่ว่าลุงหลอดว่ามืออื่นน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับแล้วก็บั้งต่อมาเอทเทวดานะครับมือนี้ก็แพ้หางเสียบนะครับแต่มืออื่นลุงหลอดก็น่าจะหวานเจี๊ยบนะครับคิดว่านะครับผมและอีกบั้งหนึ่งชอบมะขามหวานนะครับผมอ่ะลุงหลอดก็คิดว่าสิเป็นมะขามหวานนะมืออื่นนี้น่าจะหวานเจี๊ยบบายเขากินนะครับแล้วก็อีกบั้งหนึ่งนะครับนครดงบางยุคใหม่นะครับขวัญใจประเพณีอันนี้ลุงหลอดก็คิดว่านะครับคิดว่าสีหวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับส่วนบั้งไฟสุวรรณหงษ์นี่มีสองบั้งนะครับให้พี่น้องไปเบิ่งพิจารณากันนะครับเป็นบั้งไฟเฮ็ดเองนะครับราคาบ่สูงนะครับสูงเกินร้อยอยู่แล้วท่านดรสายชนนะครับเจ้าของค่ายบั้งไฟมื้ออื่นลุงหลอดก็ว่าสิไปถ่ายหางบั้งไฟ สุวรรณหงษ์นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับแล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดมื้อนี้ต้องขออภัยนะครับอยู่บ้านน้องแขลุงหลอดบ่ได้ไลฟ์สดเนื่องจากว่าอ่าเน็ตบ่ดีนะครับเน็ตบ่มีนะครับไลฟ์บ่ได้ก็เลยบ่ได้ไลฟ์นะครับขนาด เปิดเลยนะยังบ่ได้เลยคนหลายคักมื้อนี้นะครับต้องขออภัยแน่มื้ออื่นนะครับอยู่ใกล้ๆเทศบาลนี่น่าจะมีคลื่นอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวคันมีคลื่นลุงหลอดก็ไล่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอดได้บอกไว้ก่อนนะครับความชอบส่วนตัวติ๊กสีแดงจึงคือหาบางนั่นนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ